พลังของการแค่คุณไม่ต้องรีบนะ มันจะเปลี่ยนแปลงสนามทั้งระบบเลยครับ ในทุกวันนี้ทุกคนรีบหมดนะ รีบโพสต์ รีบหาโอกาส กลัวพลาด กลัวหาของไม่ทัน ผมบอกถ้าคุณเจออย่างนี้นะ ไม่ต้องรีบ คุณต้องรีเซ็ตสนามพลังจิตก่อน เมื่อคุณพูดว่าไม่ต้องรีบ ไม่ได้แปลว่าช้า ไม่ได้แปลว่าไม่ทำนะ แต่แปลว่าให้คุณปลดพลังของความเร่ง อย่าเร่ง ปลดพลังของความกลัว อย่ากลัว ปลดพลังของความแข่ง อย่าแข่ง และให้ส่งพลังงานใหม่ออกไปว่าฉันเชื่อว่าทุกอย่างจะมาในจังหวะเวลาที่สมบูรณ์โดยไม่ต้องบีบครับ พลังของความรู้สึกว่าไม่ต้องรีบในมุมของคลื่นพลังนะ เมื่อคุณเปลี่ยนทันทีนะ เมื่อคุณพูดคำพูดออกมาเนี่ย เช่น จากจิตที่เครียดเป็นจิตที่เบา คุณพูดจากจิตที่เครียดเป็นพูดจากจิตที่เบา คุณพูดจากความเร่งเปลี่ยนพูดจากความมั่นใจ คุณพูดจากความรู้สึกว่ากลัวจะตกขบวน เป็นพูดจากความกลัวว่าเป็นพลังของคนที่เชื่อมั่น พูดด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธา พูดจากคนที่กังวลเรื่องเวลา ว่าเดี๋ยวอนาคตเป็นไง อดีตเป็นไง กับพูดของคนที่จากพลังงานของปัจจุบันจริงๆ มันจะแตกต่างครับ ผลลัพธ์คือพูดจากพลังงานปัจจุบันเนี่ย คลื่นมันจะเชื่อมต่อกับจักรวาลได้ ถ้าคุณพูดจากคนที่เชื่อ ไม่ใช่พูดจากคนที่ตกขบวนเนี่ย โอกาสจะมาโดยไม่ต้องถาม ถ้าคุณพูดจากความมั่นใจไม่ใช่ความเร่งเนี่ย คนรอบตัวจะรู้สึกปลอดภัย จะรู้สึกอยากเข้าหา ถ้าคุณพูดจากความใจที่เบาไม่ใช่ใจที่เครียด สนามจะเปิดรับความคิดใหม่ๆ ฝึกยังไงที่ฝึกแล้วใจไม่ต้องเร่งครับ ให้เปลี่ยนจากใจเร่งใจรีบเป็นใจที่มันเบาแบบถาวรเลย คือ 1 หายใจลึก และบอกกับตัวเองว่าทุกอย่างจะมาในจังหวะเวลาที่เหมาะสมเสมอ คำนี้สำคัญนะ divine timing หรือจังหวะเวลาที่เหมาะสม ไม่ต้องรีบ ทุกอย่างจะมาในจังหวะเวลาที่เหมาะสม ย้ำชัดๆ สองสามรอบ ทุกอย่างรู้ทันทีว่าคลื่นคุณจะเบาโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม คำนี้ใช้ก่อนตัดสินใจ ก่อนโพสต์ ก่อนตอบลูกค้า ก่อนออกโปร ก่อนลงเงินทำธุรกิจ ก่อนทำอะไรก็แต่ให้ถามว่าสิ่งที่ทำตอนนี้เพราะรีบหรือเพราะคลื่นมันพร้อมแล้วถึงทำครับ ถ้ายังตึงพัก แต่ถ้านิ่งทำได้เลยครับ